ความเจ็บปวดอาจเกิดได้ ทั้งจากการเปลี่ยนแปลง และการ ไม่ยอมรับก็เปลี่ยนแปลงก็จะนำมาซึ่งความเจ็บปวดเช่นกันถ้าหากเราไม่เรียนรู้ที่จะเข้าใจ กับคำว่าเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งเปลี่ยนไปแล้ว กันนั้นเราก็ยังหวังว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นั่นจะทำให้เราเองนั้น ติดแงกอยู่กับความฝัน ที่ไม่อาจเป็นจริงได้ หลายครั้ง เราชอบมานั่งคิด ถ้าไม่เกิดอันนั้นนะป่านนี้ โอ้ยเมื่อ2 ปีที่แล้วถ้าไม่เกิดโควิดนะป่านนี้ธุรกิจเรารุ่งไปแล้วเรารวยไปแล้ว ไม่ต้องปิดร้านไม่ต้องเจ๊ง ถ้าหากเราไม่ก้าวข้ามความคิดนี้ เราก็จะไม่ได้ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆเราก็ยังคิดว่า เพราะโควิด เราจึง ทำธุรกิจ แล้วไม่รุ่ง เพราะ คนนั้นเพราะคนนี้ เราเลยจึงมีปัญหา เมื่อคิดแบบนี้ จะทำให้เราเองก็มีความทุกข์ยึดติดกับคลื่นลูกเมื่อวานจน พลาดคลื่นลูกใหม่ในวันนี้ เมื่อเราเองไม่ยอมรับ การเปลี่ยนแปลงเราก็จะมานั่งโทษสิ่งรอบข้างเรา โทษสถานการณ์โทษคนรอบข้างโทษตัวเองจนถึงไปกับโทษพระเจ้า ว่าทำไมพระเจ้า ไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ หลายครั้งเราลืมไปว่า พระเจ้าไม่ประสงค์จะเปลี่ยน สถานการณ์รอบข้างเราจนกว่าจะเปลี่ยน เราได้